สวัสดีทุกคนนี่คือคุณหมอชลทิตดูเผินๆก็เหมือนหมอสั่งทั่วไปแต่รู้ไหมหมอชลทิตเป็นถึงนายสมาคมศัลยกรรมแห่งอาเซียนเลยนะเห็นแบบนี้บรรยายสอนมาแล้วทั่วโลกเลยจ้ะมาเก๊าญี่ปุ่นฮ่องกงกรั่งเศสเกาหลีโอ้ยไม่รู้พูดวันนี้จะหมดไหมเนี่ยย้อนไป40ปีที่แล้วแต่ส่วนเนี่ยลูกชายเขาเผื่อใครยังไม่รู้เป็นไงหล่อปล่ะ เป็นผู้คิดค้นเทคนิคก,การทำตาสองชั้นแบบกรีสั้นและยังเขียนหนังสือต้นตำรับการทำตาสองชั้นเละ i อีกมอแต่ถ้าพวกเธออยากหน้าเด็กดึงหน้าตึงยกกระชับเนี่ยฝีมือคุณหมอมีแค่เคตัวอย่างนะเธอเป๊ะปังกันทุกคนเลยเห็นคุณหมออายุขนาดนี้แล้ว งานอนิเรกนี่บอกเลย1234ไหนจะขี่นะขับเครื่องบินขับรถวิบากวิ่งอาทิตย์ละห้วันเอาแรงมาจากไหนก่อนใครจะไปเชื่อว่าอาจารย์จะเข็งแรงขนาดนี้วิ่งเสร็จยังมีคิวไปผาตัดต่ออีกคุณหมอคิวทองจริงๆสุดท้ายแค่อยากจะบอกว่าทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้ไม่ต้องไปถึงเกาหลีมาที่ทีระพรคลินิกแล้วเจอกันนะจ๊ะ